เมื่อก่อนเรากังวลมากเลยนะเวลาเราจะอุทานอะเพราะว่ามันจะมีคำบางคำที่มันรู้เลยว่าแบบถ้าอุทานคำนี้ออกมาจะเป็นคนเชียงใหม่หรือว่าเป็นคนเหนืออย่างเงี้ยเราเจ็บบางคนก็แบบโอ๊ยใช่ไหมเราก็แบบอะละอย่างเงี้ยคือแค่พูดคำว่าอะละออกมาแม่งมันก็แบบรู้เลยว่าเป็นคนแบบเหนืออย่างเงี้ย
เราเป็นคนไม่ติดสำเนียง เราจะเปลี่ยนสำเนียงไปตามภูมิภาคและพื้นที่ที่เราอยู่ แต่ก็ยังมีบ้างบางคำที่เราแบบ อ้าว อันนี้เป็นคำใต้นี่หว่า แล้วเรามาใช้ในภาคกลางอะไรอย่างเงี้ย เช่นคำว่าแบบพา คือคนภาคอื่นๆเขาจะใช้คำว่าพากับสิ่งมีชีวิต แต่กับคนใต้คือเราใช้กับทุกอย่าง เช่น วันนี้พา power bank มาไหม วันนี้แกพาเงินสดมาไหม ซึ่งทุกคนก็แบบโทษนะ แกจูงแบบเงินสดมาอย่างเงี้ยหรอ แกดึงแขนเงินสดอย่างเงี้ยหรอ ซึ่งความจริงแล้วคือเราใช้คำว่าพาแทนคำว่าพกคำว่าเอาคำว่านำอะไรอย่างเงี้ยมาเลยใช่
พอเข้ามาในกรุงเทพอะพอเราจะต้องมาฝึกงานการเป็นนักข่าวการเป็นผู้สื่อข่าวหรือคุยกับคนอื่นๆที่ไม่ใช่แค่คนอีสานอะมันก็เลยทำให้เรากังวลว่ามันจะถูกไหมนะมันจะมันจะได้หรือเปล่าแต่พอหลังๆหลังจากที่เราทำงานมาแล้วเรารู้สึกว่าเราแกร่งกล้าวิชาระดับหนึ่งมึงสิรุดมึงกะรุดมึงสิเว้าอีหยังมึงกะเว้าจังสิแหม